วันนี้เราจะมาวัดอะไรอ่ะ หลวงปู่ผ่าน เดี๋ยวพาเข้าไปทำบุญนะครับ ทางก็จะเป็นป่าแบบนี้นะ วัดป่าเลยนะไม่เงี้ย เออ ขี่เข้าไปก่อน หลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับ พิพิธภัณฑ์ เอ่อ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยว วันนี้ จะมา ทำบุญนะ หลวงปู่ผ่านนะครับ ท่าน เป็นสายของพระอาจารย์มั่นเนาะ ภูริทัตโตนะครับ มี ใครชมอยู่ก็ ขอพรนะครับ อันนี้นะครับที่เห็นพานนะครับ พานกระดาษสมุดนะ ก็จะมีดอกไม้แล้วก็ ใครขออะไรนะครับ ก็เขียนกระดาษลงในกระดาษนะครับ แล้วก็ ใส่ดอกไม้แล้ววางบนพาน นะครับ แล้วก็ขอหลวงปู่ท่านได้เลยเนาะ มีคนมาเยอะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับ ของท่านนะฮะ มี การขอ พรหลวงปู่นะครับ บนไว้นะ แล้วก็คำถวายแก้บนนะครับ บนที่นี่ก็มาแก้ที่นี่ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องอัฐบริขารของท่านนะครับ ทั้งจีวรครับ ของท่านนะ สบงอังสะ ประคต มีดโกน หินลับมีด กระเป๋าบรรจุ ไตรจีวร ย่าม บาตร กระติกน้ำ กาน้ำ ที่กรองน้ำ กลด ผ้ามุ้งกลด ท่าน ธุดงค์สาย พระป่านะครับ แล้วก็ มีอะไร พระอาบน้ำฝน สังฆติจีวรสบง น่าจะเป็นของท่านเนาะ ตะกร้าหมาก ของหลวงปู่ผ่านนะ คนมาน้อยครับ แต่ก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะนะ มาขอพรมาแก้บน อันนี้ก็เป็นอุ้ย อันนี้เป็นแม่พิมพ์พระนะครับเนี่ย แม่พิมพ์พระของท่านนะครับเนี่ย โอ้ แม่พิมพ์นะครับมีทุกรุ่นเลย นะครับ นี่ก็เป็นพระของท่านนะครับ นะครับหลวงปู่ผ่านนะครับปัญญาปทีโปนะ วัดป่า ปทีปบุญญา ปุญญารามนะครับอำเภอการอำนวยจังหวัดสกลนครเนาะ ว่ามีพระของท่านทุกรุ่นเลยนะฮะ พระทุกรุ่นเลย โอ้ ก็ขอพรด้วยกันนะครับ
คุณภาระ โดยมงคลจังหวัดสกลนครอุทิศให้แก่พันตรีสมชายนะครับเป็นมงคลที่ผู้ร่วมรับไปแล้วนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพอีกหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับ
พระธาตุเชิงชุม นะ พระธาตุเชิงชุมนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณสมเกียรติคุณสิทธิชัยคุณเกศภักดีสวัสดิ์
วัดคู่บ้านคู่เมืองของสกลนครนะ
นะครับ คุณชนะพรครอบครัวทวงเจริญอุทิศให้แก่พ่อโนวินแม่นาคนายจรัญทวงเจริญพ่ออรดีแม่วารี
วันนี้ก็ถือโอกาสมากราบไหว้นะ มาครั้งแรกนะครับ เสียงจะดังหน่อยนี่
ภักดีสวัสดิ์นะครับอีกหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญกับนางสาววิรยานะครับอภัยสุขรับโชคนะพี่น้องนะครับก็คือมีโอกาสทำบุญถวาย
พระธาตุเชิงชุมนะครับวัดคู่บ้านคู่เมืองของ
เตียงผู้ป่วยห้องแก่โรงพยาบาลที่
จังหวัดสกลนครเนาะ คนเยอะเหมือนกันนะครับ
ทำ นะครับซื้อเตียงผู้ป่วยหนึ่งร้อยบาทจะสมนาคุณลอตเตอรี่ของท่านนะครับไม่จำกัดจำนวนด้วยนะเลขสวยๆมีเลขดีๆเยอะทำบุญ
สิบห้าบาทนะครับห้าบาทเทศบาลเมืองสระบุรีนะครับ ห้าพันบาท ได้ที่ประตูกิติพงศ์นะครับ
นี่ก็มีส่งน้ำพระด้วยเนาะ เป็นสิริมงคลให้ทุกคนนะครับ
จากทีมไหนคะข้างหน้ากองอำนวยการเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
กราบไหว้เนาะกับพระธาตุเชิงชุมนะ
สอเสือหญิงที่สอง
เดี๋ยวมากราบพระนะครับใน วิหารเนาะ ในวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับอ่าใครเห็นก็กราบไหว้นะ ขอพรนะครับ ครับหลังจากกราบไหว้ขอพรนะครับ ก็มาดูป้ายท่านเนาะเพิ่งเคยมาเป็นหลวงพ่อพระองค์แสนนะครับ องค์จริงนะครับองค์ใหญ่ด้านหน้านะครับ บอกด้านหลังก็จะเป็นองค์จำลองนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ สวยงามครับ แล้วผมก็ลอง เอ่อตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะ ก็เลยลองเดินมาดูด้านหลัง เอ้าแปลว่ามีทางเข้า ประตู อีกประตูหนึ่งนะ ซึ่ง เมื่อเข้าไปดูแล้วเนี่ย ก็เห็นมีคนเข้าไปกราบไหว้ก่อนตอนแรกนะแต่เขียนว่าห้ามผู้หญิงนะครับ ที่จริงก็คือเป็น องค์พระธาตุเชิงชุมองค์เก่าแก่ดั้งเดิมโบราณนะครับนี่ก็คือมีการสร้างครอบนะครับไว้นะว่า เป็น เจดีย์เก่าแก่นะครับคู่บ้านคู่เมืองนะผมก็มีโอกาสได้เข้าไปกราบนะครับสักการะนะครับขอพรด้วยกันนะครับ หลังจากนี้ก็ ออกมาส่งน้ำอาบน้ำพระนะครับโดยรอบวัดอีกทีหนึ่งนะก่อนกลับนะครับแล้วก็ ขอพรนะใครเดินทางไปมาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ